ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Tip ช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัว ตามสโลแกนของเราเที่ยวให้สุด สนุกแบบมีสาระ เปิดโลกทัศน์แห่งการชิมกับครอบครัว Family Tip ทริปวันนี้เราพามากันที่วัดสุนทรธรรมทาน หรือวัดแคนางเลิ้งกันนะครับ วัดสุนทรธรรมทาน เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่แขวงวัดโสมนัสเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร วัดสุนทรธรรมทาน หรือวัดแคนางเลิ้ง เพี้ยนมาจากคำว่าวัดแค่ตามสำเนียงชาวใต้ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนั้น ยังคงเรียกวัดนี้ว่าวัดสนามกระบือ ตามชื่อตำบลที่ตั้งของวัดในขณะนั้น ตำบลสนามควาย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามใหม่ว่าวัดสุนทรธรรมทาน โดยการเอาพระนามกรมหมื่นสุนทรธิบดีและพระนามพระทานทานาจารย์วัดสะเกศมาผสมกัน แต่ชาวบ้านยังคงเรียกวัดแค วัดสุนทรธรรมทานตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2380 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา พุทธศักราช 2502 นะครับ พระอุโบสถหลังใหม่ก่อสร้างแทนหลังเดิมที่ชำรุดทรุดโทรมภายในประดิษฐานพระสุนทรมุนี องค์พระประธานหน้าตักกว้าง4 ศอก มีซุ้มเรือนแก้วประดับแบบพระพุทธชินราชลงรักปิดทอง ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีหินอ่อน ภายนอกเป็นชานแก้วประดับมุกด้านหน้า และด้านหลังโดยรอบพระอุโบสถ วิหารคตภายในวิหารตกแต่งด้วยดวงดาวปิดทองล้องชาติ บริเวณผนังปรากฏภาพปูนปั้นวิถีชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนถึงขั้นนิพพาน หน้าบันทั้ง3ด้านประดับภาพปูนปั้นลายไทยปิดทองร้องชาติแสดงภาพพุทธประวัติพระพุทธเจ้าขนาดประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ขณะที่ทำการถ่ายทำนั้น พระอุโบสถและวิหารคตมีการปฏิสังขรณ์บูรณะอยู่นะครับอนุสรณ์พระราชธรรมวิจารณ์หรือธูปเขมศิริ พระราชธรรมวิจารณ์ธูปเขมศิริ อดีตเจ้าวาดวัดสุนทรธรรมทานเดิม ชื่อธูปเกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2441 เป็นชาวพระนครศรีอยุธยาโดยกำเนิด เข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2463 ท่านได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดสุนทรธรรมทานตั้งแต่พุทธศักราช 2470 ตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดท่านเป็นผู้บุกเบิกพัฒนาวัดสุนทรธรรมทานมาตลอดจนสิ้นอายุขัยในวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2533 สิริอายุรวม 92 ปี 3 เดือน 28 วันนะครับ วิหารหลวงพ่อบารมี หลวงพ่อบารมี เป็นพระพุทธรูปคู่บุญบารมีกับวัดสุนทรธรรมทานมากว่า 50 ปี มีประวัติว่าสมัยก่อนพระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ใกล้กับพระอุโบสถ ครั้งหนึ่งเกิดพายุพัดเอาต้นโพโค่นล้มลงมาตั้งแต่มิได้ทับองค์พระเป็นที่น่าอัศจรรย์ ชาวบ้านจึงพากันมากราบไหว้บูชาจนเป็นที่เลื่อมใสแก่พุทธศาสนิกชนตลอดมา กระทั่งปีพุทธศักราช 2511 จึงได้ทำการอัญเชิญพระพุทธรูปหลวงพ่อบารมีไปประดิษฐานยังวิหารอย่างถาวร ครั้งหนึ่งวัดสุนทรธรรมทานเคยเป็นที่สถานที่สวดพระอภิธรรมศพพันจ่าโทพิเชษฐ์ พุ่มเหม หรือคุณมิตร ชัยบัญชาพระเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุตกเฮลิคอปเตอร์ขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินทรีทอง ปัจจุบันตั้งอนุสรณ์อยู่บริเวณวิหารหลวงพ่อบารมี เพื่อประชาชนจะได้ระลึกถึงจากการจากไปของดาวค้างฟ้าผู้นี้นะครับ พระราชธรรมวิจารณ์ ธูป เขมศิริ เจ้าวาดวัดสุนทรธรรมทาน พุทธศักราช 2470 ถึง 2533 พระราชธรรมวิจารณ์ หรือองค์ธูป เขมศิริ เกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2411 ที่ตำบลบ้านหลวงเอียง อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุปสมบทที่วัดสุนทรธรรมทาน วัดแคนางเลิ้ง เมื่อวันที่ 11 พุทธศักราช 2463 ฉายาเขมศิริ ได้เป็นเจ้าวาดจากการเลือกตั้งโดยการลงคะแนนเสียงปกครองวัดเมื่อเดือนตุลา พุทธศักราช 2470 ได้เป็นพระครูสังฆวินัย พระครูฐานานุกรม ในพระเทพมุนี ปลดกิตติโสภณ เจ้าวาดวัดเบญจมบพิตร ต่อมาได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพุทธศักราช 2473 ได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร พระครูสุนทรธรรมวิจารณ์ เมื่อวันที่ 5 พุทธศักราช 2495 ได้รับตราตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2497 ได้พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชธรรมวิจารณ์ นวกรรมวิหารโกศล โสภณวิริยกิจ ยศคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 พระราชธรรมวิจารณ์ได้อุตสาหะมุ่งมั่นในการพัฒนาและเจริญให้แก่วัดสุนทรธรรมทานเป็นอเนกประการ สร้างอุโบสถ 25 พุทธศักราช ไว้เป็นสถาปัตยกรรมอันสูงส่ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธียกช่อฟ้า เมื่อวันศุกร์ที่ 17 ตุลา พุทธศักราช 2518 และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ทรงประกอบพิธีผูกพันธสีมาเมื่อวันจันทร์ที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 ได้พัฒนาวัดโดยการสร้างศาลาการเปรียญ เสนาสนสงฆ์ ถาวรวัตถุต่างๆ ด้วยการบริจาคปัจจัยส่วนตัวรวมกับร้อยเอกคง คุปตเสถียร เจ้าของบริษัทห้างพระจันทร์โอสถจำกัด และพุทธศาสนิกชนที่มีศรัทธาในตัวท่าน นอกจากพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองแล้ว ท่านได้ปรับปรุง การศึกษาธรรมะแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร บรรยายธรรมแก่อุบาสกอุบาสิกา เป็นนิจสืบมานับตั้งแต่คุณูปการแก่วัด ทรงธรรมทาน พระราชธรรมวิจารณ์ ธูป เขมะศิริ มรณภาพเมื่อวันที่ 1 วันอาทิตย์ที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2533 สิริอายุได้ 92 ปี 3 เดือน 28 วันนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ